โอ้ยเห็นกล้วยนะคะเห็นกล้วย ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะโอ้ยหิวหิว <laughs> หิวแล้วนะคะเห็นกล้วยร้องใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณแม่วังทองนะคะกล้วยจากแม่วังทองนะคะ คุณที่เมตตาอ้วนนะคะเมื่อสักครู่ อ่าพอควานน้องมินนี่นะคะควานเผานะคะอ่าเอามาส่งนะคะเมื่อสักครู่ ร้องใหญ่เลยนะคะอ้วน โอ้หิว <laughs> อ้วนเสียงดีแท้อ้วน เห็นกล้วยนะคะของชอบเลยกล้วยสุกๆนะคะ กล้วยสุกๆเลย เดี๋ยวรอเวลานะคะเดี๋ยว ก็จะได้เข้าเรียนนะคะรอบรอบเย็นนะคะเดี๋ยวรอพ่อควานแป๊บหนึ่งนะคะยัง เอาอาหารไปให้คุณแม่คุณน้านะคะ โอ้ยอ้วน โอ้ย โอ้ยหิวหิว หิว <laughs> เสียงดีแท้เด็กอ้วน อ่าน้องพลาวเอาให้อ้วนกินหน่อยเร็วน้องพลาวเร็ว อ่าเดี๋ยว เอากล้วยนะคะให้อ้วนกินนะคะให้กินเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวรอเอาไปให้น้องกินตอนที่ ฝึกเดินนะคะเดี๋ยวรอพ่อควานมานะคะขอบคุณแม่วังทองนะคะที่เมตตาธงไทยนะคะเมตตาเด็กอ้วนนะคะเด็กน้อยเข้าโรงเรียนนะคะเดี๋ยวเอาเอาไว้ป้อนน้องตอนเข้าโรงเรียนนะคะ อ่า กล้วยนะคะสามเครือใหญ่ๆเลยนะคะกล้วยสุกๆแบบนี้อ้วนชอบนะคะชอบมากๆของชอบเลยนะคะน่าจะหวาน ขอบคุณแม่วังทองค่ะโอ้ยหิวหิว <laughs> ให้เอ้ยอ้วน
พอลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาออก
น้องพลาวให้กินเยอะแล้วนะคะ
เขาเอาเข้าไปเข้าโรงเรียนเดี๋ยวจะกินของอีก
<laughs> น้องพลาวให้กินเยอะไม่ได้นะคะเดี๋ยวเวลาอ้วนเข้าเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวงองแงนะคะ
งอไงไม่กินของไม่ทำให้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำตามนะคะเดี๋ยวไม่เข้าเรียน เห็นกล้วยนะคะส่งเสียงร้องเลย ของชอบด้วย ของชอบนะคะชอบกล้วยสุกๆชอบมาก
พอแล้วแหละลูกกินแค่นั้นล่ะเดี๋ยวไม่ไปโรงเรียนไม่ไม่ทำตามเขาครูสั่ง เดี๋ยวไม่
<laughs> อ้วนพอแล้วอ้วนเดี๋ยวเอาไว้กินตอนอ่าเข้าเรียนนะคะ
ทำตามครูสั่ง อีกหน่อยค่อยกินอีกลูกสักครู่ก่อน
อีกหน่อยค่อยกินนะคะเอา โอ้ยหิวเห็น
อืม อืม
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ย อ่ะ <laughs> คุณย่าใจแข็งไม่ใจแข็ง <laughs> ใจแข็งไม่ได้นะคะเห็นเสียงเสียงอ่อนของอ้วน
ใจแข็งไม่ได้ เอ๊ะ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 
โอ้ยหิวนะคะ เด็กน้อยเข้าโรงเรียนหิวแล้ว
เดี๋ยวจะได้เข้าโรงเรียนแล้ว
ไหนอ้วน
โอ้ย
<laughs> อ่ะลองอีกแล้ว
พอแล้วเลยลูกพอแล้ว เดี๋ยวได้กินอ้ีก
พอแล วเดี๋ยวค่อยกินตอนเข้าเรียน
โอ้ย
โอ้ย
เนาะ
<laughs>
เนาะเด็กเนาะ
อ้วนจะกินหมดนี้เลยแล้วอ้วนสามเครือนะคะสามเครือใหญ่ๆเลยนะคะ กล้วย อ
พอแล้วแหละครับโบเบกแค่นี้ก่อน
ของแม่วังทองนะคะขอบคุณแม่วังทองนะคะ ที่เมตตาธงไทยนะคะเมตตาเด็กอ้วนนะคะ
เข้าโรงเรียนเดี๋ยวไม่ทันไม่
พอดีเลยนะคะ
โอ้ยพราว
ให้อ้วน
พราวอ้อยไก่กินก็อ้อยหมดแล้วพราว
กินตอนฝึกเดินนะคะตอนเข้าเรียนเลย เดี๋ยวรอพ่อขวานแป๊บหนึ่งนะคะ
พราว พราวจ๋า ไปไปไล่ไก่เลยลูกมัน
คุณแม่วังทองคะขอให้คุณแม่พบแต่ความสุข ความเจริญนะคะ สุขสมหวังในทุกๆด้านนะคะ เจริญรุ่งเรือง
ไทยแล้วบ่หอแหน่งเลิกกี้
ในทุกๆสิ่งนะคะ โชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณแม่วังทองค่ะ ไปที่ใดหนใดก็ขอให้มีแต่คนรักคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ หลายรอบเลยนะคะแม่วังทองจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่ากี่รอบนะคะ ส่งกล้วยนะคะ มาให้อ้วน คุณที่เมตตาอ้วนค่ะเมตตาเด็กอ้วนนะคะ เด็กน้อยเข้าโรงเรียนนะคะยานม <laughs> เห็นกล้วยส่งเสียงร้องนะคะอ้วนหิวหิวแล้วลูกฮะเดี๋ยวค่อยกินกินเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวงอแงนะคะ งอแงไม่อยากเข้าเรียน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เสียงหิวกล้วยนะคะ <laughs> เสียงเสียงนี้เด้งอัตโนมัตินะคะ เสียงนี้ อ่าเวลาเห็นกล้วยนะคะ ทำ <laughs> ตาเหมือนจะหลับเลยเนาะเวลาใกล้จะใกล้จะเข้าเรียน หน้าตาเหมือนอ่าเหมือนง่วงนอนนะคะ อ้วน ค่ะขอบคุณแม่วังทองค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ